เอา
ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อบ่พังไทยหรือว่าพังลาว FC ใจดีทั้งหลายเนาะ โอ้สุหมองสุบอนนั่นแหละไปใหญ่ทางเมืองนอกมื้อนี้กับพ่อๆกับซ่องแม่ต้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อยามเช้าๆพี่น้อง มาแหย่แมงของสร้าง มาแหย่แมงสร้างพี่น้อง ยามเช้า ถ้าซอยมาแล้วก็แหย่แล้วก็บิน มันบ่ค่อยอันนั้น มันบิน
เด้อพี่น้องเบิ่งนำกัน <coughs> มันก็ได้น้อยหนึ่ง
มันอยากอึดแมงสางปี
บินไปกับของนั่น
บินไป มันจัง นั่นสวิงน้อย วิ่งน้อยพี่น้องเอ้ย กินสัตว์ปีกอีกคน
กินสัตว์ปีกแข็งหมดนี่ เมื่อคืนนี่พาสัตว์ปีกอ่อน
เพื่อนเป็นยังแม่ขนุนเพื่อน เป็นยังคือบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าโทรศัพท์แม่ต้ามันกลางคืนมันบ่อยากแจ้งพี่น้องเอ้ยมันมืด ถ่ายได้แต่กลางเว้นกลางคืนน่ะมืดบ่เป็นตะเบิ่งนะ มาแล้วก็มันบ่แจ้ง ป้าด โอ้ยถ้าถึงสวิงเบิดนี่ปุ้ย
ไปเซล
จำสิเอ้าพี่น้องเอ้ยเขาแม่ถึงสวิงเบิด บินไปแซว
บ้านนอก หากินสัตว์ป่าพี่น้องเอ้ย
ปีกแม่งสร้างพี่น้อง โอ้ย กินไปหมดแล้ว
บ่กินสัตว์ป่าจักสิกินหยัง
กินแนวบ่ได้ซื้อได้แหละนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ซื้อก็มันบ่มีเงินบ้านนอกบ้านนา หากินไป
ลูกชาวหลาสิมานำหลังบ่เห็นซ้ำไปข้างอยู่ไสบาด
บินมาแค่นั้นแหละ
หลงป่าเลยบ่จัก
แม่งของสร้างพี่น้องเอ้ย บางบ้านก็จะสิเอิ้นแม่งขี้ให้เนาะ แต่ว่าบ้านแม่ต้าเอิ้นแม่งของสร้าง
หมุนป่าไปอีกแล้วพูดแย่กัน
อ้าว แม่ยังมาจับสุดๆๆไป กินไฟแบบธรรมชาติพี่น้อง
แดดอ่อนๆยามมื้อเช้า
เนี่ยแม่งสร้างยามเช้า แบบธรรมชาติ กินสัตว์ปีกพี่น้องเอ้ย มากินน้ำเด้อ ถ้าอยากลองกินก็มาเด้อพี่น้อง ถ้าอยากลองกินสัตว์ปีกก็มาเด้อ แมงสาบ โอ้ยบินไปเบิด บินไปเบิด
อาหารบ้านนอก
อาหารบ้านนอกพี่น้องเอ้ย
รสชาติกรอบจักหน่อย
ออกมัน ช่วงนี้มันไข่นะ สะสีกรอบๆมันๆ อันนี้มันเป็นตัวแม่ ตัวแม่ไข่ ตัวสีดำๆเนี่ยตัวแม่ไข่
ตัวผู้ไข่กับโมแมนติเนาะ
คันตัวผู้เนี่ยมันสีเขียวๆอ่อน <coughs> มันจะมีตัวผู้ตัวแม่นี่ตัวแม่นี่สีดำๆ อันนี้ตัวผู้ สี เขียวสีเหลือง แล้วเป็นตัวผู้ ตัวแม่มันจะตุ้ยได้พี่น้อง ไข่
อารมณ์ เสร็จแล้ว ไปต่อมาแล้วแม่ ต่อ
นี่พี่น้อง
ชีวิตบ้านนอกกินหมดกินแมง
พี่น้องเคยกินบ่ นอกคอกหน้าพี่น้องกินแบบ บ้านๆเฮานี่แหละ อาหาร บ้านๆเฮาคือว่าแมงของสร้างแมงขนุนเนาะ แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง <coughs> แต่ว่าอาหารหลักๆ พี่น้องเคยกินอยู่บ่นี่แมงสร้างพี่น้อง อันนี้อีกบาทนึง
จีแย่ก่อนจักบาท
เอาอีกก้อนนะคะตัวมันบินไปมันแต่มาจับใหม่เลย
อ้าวแป๊บอ้าวลูกสาวหลาฮะก็มาฮอดขึ้นก็คูณแหละพี่น้อง
ขึ้นนะดอกคูณ
อ่ะ
นี่ไปแล้วมันคิดถึงดอกคูณ เอาคิดขึ้นนะดอกคูณนะจ๊ะ
เพิ่นว่าเพิ่นลงทางมาเพื่อสิฮอดเพิ่นว่ามาน้ำหลัง
<laughs>
เอาดอกคูณไปเล่นสงกรานต์
พอแล้วพอแล้วลงมา
ลงมาลงมาบาดนี้
พอแล้วหลายเลยหันกะ เอาดอกคูณไปใส่ ผูน้ำเล่นสงกรานต์พี่น้องเอ้ย
ดอกคูณบ้านยามสงกรานต์ แต่เล่นกับบ่ม่วนดอกพี่น้อง
ถ้าโควิด
ค่าโควิด บ่ได้เล่นซ้ำ แต่งกล้องไว้อย่าตาลายเด้อพี่น้อง มันได้อ่อยไว้
เปิดขออภัยนะพี่น้องอันตรายเลย มือกล้องกับมือสั่น
สั่นใส่
นะพี่น้อง น้องเคยกินบ่พี่น้อง แมงสร้าง อาหารบ้านๆพี่น้อง
เดี๋ยวน้อยลงมาลงมาเมื่อไหร่ได้
แซ่บได้พี่น้อง กินมันก็สิกรอบแล้วก็สีมัน
มาป้าได้
กันถาผู้ใดอยากก็มากินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ หัวแมงสร้างพี่น้อง เพื่อนแม่ต้าตอนเช้า เมื่อนี่ก็สิขัวเลยพี่ ใครอยากก็มาเลยพี่น้อง มากินน้ำเด้อพี่น้องเลย อาหารบ้านเฮาพี่น้อง ท่านผู้บ่เคยกินก็อุ้ย แต่ว่า แม่ต้า เคยกินเลยพี่น้อง แล้วพี่น้องมาเฮานี่ก็สมมาพาควรแล้วพี่น้องแม่ต้าขอลาคลิปนี้พี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่ขอฝากกดติดตามช่องแม่ต้าในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณลงนานเด้อจ้าบ๊ายบายสบายดีปีใหม่เพื่อสุขุสุขคนเด้อขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ สุขภาพแข็งแรงเด้อร่ำรวยเงินทองเด้อจ้าสบายดี